สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ นี่คือเรื่องราวของ
All right,
Marvel Avengers episode ที่เก้า
let's go get those lost.
ณ ตอนนี้ Avengers กลับมาครบทีมกันอีกครั้ง ซึ่งก็จะมีกัปตันอเมริการ่วมอยู่ด้วย ซึ่งคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยว่าทีมได้ผู้นำตัวจริงกลับมาแล้ว โดยเฉพาะการตัดสินใจของสตีฟจะนำพา Avengers ไปสู่เป้าหมาย และสร้างความแน่วแน่ให้กับกลุ่มตัวเอกได้มากที่สุด นอกจากนั้นผมต้องบอกว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่าเรา สามารถเล่นไปตามไทม์ไลน์เลยก็ได้
Set the place to self-destruct.
แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าให้พูดในเชิงของ
Clear?
gameplay การเอาตัวละครที่ยังไม่ได้ฟาร์มเลเวลอย่างกัปตันไปลุยตั้งแต่ตอนนี้อาจจะทำให้การเล่นนั้นยากขึ้น ตัวเกมก็เลยมีเนื้อเรื่องเสริมขึ้นมานะครับ ซึ่งก็คือ mission เหล่านั้นจะมีเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายนะครับ เช่นการสั่งสมทรัพยากร การทำลายสถานีอวกาศของเอมเพื่อยุติระบบเครือข่ายสื่อสารดาวเทียมของพวกมัน หรือว่าจะเป็นภารกิจที่เราต้องทำงานร่วมกับชิลเพื่อยับยั้งการปล่อยข่าวลวงของเอมที่กำลังใส่ร้ายกลุ่ม Resistance ยังไงก็ตามภารกิจเหล่านั้นเอาไว้คุณผู้ชมได้ลองไปเล่นด้วยตัวเองนะครับ ส่วนผมขออนุญาตนำพาเข้าสู่ประเด็นเลยก็แล้วกัน โดยในซีนนี้จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการชุมนุมประท้วงเรื่องอิสรภาพ ที่เอมได้ทำการปล่อย Adaptoid ออกไปยังหัวเมืองใหญ่ทั่วอเมริกา เป้าหมายของพวกมันก็เพื่อเข้าควบคุมความสงบโดยใช้ข้ออ้างว่าเอมนั้นต้องการใช้มาตรการเด็ดขาดกับ Inhuman เพราะกว่า ห้า ปีพวกเขาก็ไม่อาจจัดการกับผู้ติดเชื้อเหล่านี้ให้หมดไปได้สักที ซึ่งประเด็นนี้เอาไว้ผมจะเล่าขยายความให้ฟังเมื่อเราเข้าสู่ภารกิจกันอีกทีหนึ่งนะครับ
Our major cities. As the military begins to mobilize,
ทีนี้เมื่อมีการเข้าควบคุมพื้นที่ในเมืองต่างๆ ประชาชนจำนวนหนึ่งที่เริ่มไม่เห็นด้วยในเรื่องของการถูกริดรอนอิสรภาพ จึงออกมาประท้วงที่บริเวณด้านหน้าตึกเอม พร้อมทั้งมีการรายงานข่าวว่าเอมได้ใช้ยาน gunship ที่มีความสามารถในการอำพรางตัวออกไปค้นหา Inhuman อีกด้วยครับ โดยเทคโนโลยีที่ใช้ซ่อนตัวแบบนั้นเป็นฝีมือของโทนี่ที่เป็นคนคิดค้นขึ้นมานั่นเองครับ
Sir, I'm receiving a distress call from a resistance sanctuary in New York.
ข่าวร้ายเรื่องสุดท้ายก็คือจาวิสได้รับการติดต่อมาจากฝ่าย Resistance Sanctuary ที่อยู่
AIM's trying to draw us out.
ในนิวยอร์ก
If we rescue them, it'll look like we're Doesn't matter what it looks like.
ว่าเอมกำลังเข้าใกล้ และก็จะได้ตัวพวกเขาเข้าไปทุกที ซึ่งโทนี่ก็อ่านเกมขาดนะครับ ว่านี่คือแผนการล่ออเวนเจอร์ออกไป
We see someone who needs help,
อย่างแน่นอน
and we help.
เพราะถ้าเราออกไปช่วย Inhuman ก็หมายความว่า เราอยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเขาทว่าสิ่งที่
So you do what you need to do.
กัปตันพูดออกมาก็คือเขาไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง
We're leaving at dawn.
แต่เราจะช่วยทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ และพรุ่งนี้อเวนเจอร์จะไปยังนิวยอร์กเพื่อช่วย Inhuman เหล่านั้นด้วยตัว เอง
On my way. If we rescue them, it'll look like we're It doesn't matter what it looks like. We see someone who needs help, and we help. So you do what you need to do. We're leaving at dawn.
จากนั้นก่อนออกเดินทางเราจะแวะไปเจอนาตาชาที่ Tech Lab เพราะพิมพ์ได้ส่งข้อมูลมาให้ว่า คนของเขาในนิวยอร์กได้ทำการสะกดรอยตามยานล่องหนลำนั้นอยู่ ครับและพอจะได้ข้อมูล
What have we got?
มาว่ายานลำนี้
Turns out Pym has been tracking that thing since it showed up in the sky.
จะตอบสนองต่อการ แจ้งเตือนโดย เจ้าหน้าที่เอม ดังนั้นถ้าเราทำให้พวกมันส่งสัญญาณเตือนอเวนเจอร์ก็มีโอกาสที่จะหายานลำนี้เจอก็เป็นไปได้
It doesn't seem to follow a set route, so we can't anticipate its movements. His best guess is that it responds to activity alerts from AIM's agents, coupled with the signal's sensors.
จาก นั้นเมื่อได้ข้อมูลนี้มาแล้วเรา จะเตรียมยานควินเจ็ต เพื่อออกปฏิบัติการในรุ่งสางวันพรุ่งนี้ โดยมีเงื่อนไขว่าทอจะช่วยดึงดูดความสนใจให้ในขณะที่แคปกับคนอื่นๆ
Probably. The Resistance will feed us their data, so we'll have intel on its location at all times.
เข้าไปช่วยอินฮิวแมน ที่ตกอยู่ในอันตรายนั่นเอง
That should at least give us a leg up.
Great. Get the Quinjet set up. I want to be ready for takeoff A S A P.
Consider it done.
We're being hailed, sir.
Put 'em through.
Hello? Anyone out there? They found us. They say we need to be cured, but we know what that means. Please, someone.
What's this? Someone found a radio? Don't worry. You'll all be cured soon.
Jarvis, can you get a location?
Right away, sir. I've traced the call back to an apartment in the evacuation zone.
เมื่อมาถึงแมนฮัตตันเราจะได้รับสัญญาณการ สื่อสารจากอินฮิว แมนคนหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือด่วนทว่าเธอก็ถูกดักฟังโดยเจ้า
I don't get it. Why are they evacuating?
หน้าที่เอม
Because of us,
พวกมันกำลังจะไปจับเธอในอีกไม่
Inhumans.
ช้า
To them, we're a disease.
ฉากนี้เราจะได้เห็นภาพรวมที่ ผมติดค้างคุณผู้ชมเอา
AIM has people believing they're dangerous.
ไว้นะครับ นั่นก็คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกำลังบอกว่า
It's only gotten worse over the years.
นอกจากเอมจะมีอำนาจเหนืออเมริกาแล้ว พวกมันยังฝังความเชื่อที่ว่า Inhuman คือผู้ติดเชื้อ มีโอกาสทำร้ายคนอื่น และก็เป็นอันตรายต่อผู้ที่เข้าใกล้ใครที่สัมผัสเทอริเจนในวันนั้นจะต้องได้รับการรักษา ทำให้กระแสสังคมบีบบังคับให้ Inhuman บางส่วนยอมเชื่อเอม และเข้าสู่กระบวนการทดลองตามที่เราเข้าใจครับ ในทางกลับกันพวกเขาบางคนก็ไม่ได้ยินยอมแต่กลับถูกจับตัวไป มันก็เลยมีกรณีเคสคนหายขึ้นมาเป็นจำนวนมากแบบในฉากเริ่มต้นของเกม และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เก็บตัวเงียบๆและปิดบังตัวตนเอาไว้อย่างคามาล่า แน่นอนว่า Inhuman กลุ่มนี้ส่วนหนึ่งได้เข้าร่วมกับ Resistance เพื่อต่อต้านกับเอมโดยตรงฉะนั้นเมื่อประชาชนหมู่มากมองว่า Inhuman เป็นตัวอันตราย จากการประโคมข่าวสร้างสื่อชวนเชื่อออกมามากมายเพื่อปั่นหัวประชาชนนะครับจนทำให้คนเชื่อแบบนั้นไปแล้วจริงๆ ในขณะเดียวกันประชาชนก็ยังเชื่อว่าเอมคือองค์กรเดียวที่จัดการกับ Inhuman ได้ เอมจึงเริ่มมีอำนาจมากขึ้น พวกเขาได้ทั้งเงินและทรัพยากรในการพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่เอาไว้รับมือกับผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์เหล่านี้มาเรื่อยๆ บนพื้นฐานของความเกลียดชังซูเปอร์ฮีโร่ของทาวตันนั่นเองครับ เอาละครับ คราวนี้เรากลับมาดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสตีฟเป็นคนที่รับรู้สถานการณ์น้อยที่สุด แต่เพื่อนๆของเขาก็จะคอยบอกเล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่เขาถูกแช่แข็งนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง นอกจากนั้นภารกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในแมนฮัตตันจึงเป็นการเอาชนะเอมโรบอทหน่วยติดอาวุธอย่าง Watch Dog และช่วยเหลือ Inhuman ที่ถูกจับตัวไป หรือปกป้องพวกเขาในวินาทีที่กำลังถูกศัตรูล้อมเข้ามา
Another enemy defeated.
Let's move.
จุดเปลี่ยนที่เป็นอีเวนต์สำคัญที่สุด ในตอนนี้ก็คือพิมพ์ได้ส่งคนเข้า
I'm picking up something in the atmosphere, a derivative of Terrigen.
มาช่วย Inhuman ออกจากเมืองทว่าพวกเขากลับไปติดอยู่ที่ safe house ริมน้ำในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่ายานล่องหนจะมุ่งหน้าไปทางนั้นด้วยครับส่งผลให้ทุกคนไม่กล้าออกมาเหตุการณ์นี้จึงเป็นหน้าที่ของทีม Avenger ที่จะต้องเข้าไปช่วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
We can't. They have this thing hunting Inhumans. We tried to sneak out, but they have eyes everywhere.
We'll take care of the watchdogs. Don't worry.
Not them. That thing in the sky. It's here.
Stay down until the Resistance comes for you. Four. Looks like we're gonna need some air support on this one.
Whatever this new threat is, I will meet it in the sky.
Terrigen levels rising.
Activate respirators.
That machine is the source of the altered Terrigen.
เอาละครับยานที่ซ่อนตัว ลำนั้นก็คือ Warship ที่
It's been genetically modified to seek out the presence of the inhuman gene
ใช้ค้นหา Inhuman นั่นเอง ยังไง ก็ตามแม้ว่ายานลำดังกล่าวจะมองหาตัวยาก
and
แต่ในชีวิตจริงถ้าคุณผู้ชมได้สวมใส่
eliminate the
Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์หรือว่าคุณผู้ชมที่ใช้คอมพิวเตอร์นานๆด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบายดวงตาสามารถสัมผัสแสงได้นานขึ้นจากเทคโนโลยี Retina X Amber ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้มีอาการปวดหัวปวดตาอีกทั้ง Ophtus ยังได้ออกแบบขาแว่นที่มีความบางและเบาที่สุดในโลกด้วยวัสดุ Nova Ultem ที่ทำให้แว่นมีน้ำหนักเพียงแปดกรัมแต่แฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หักการันตีคุณภาพด้วยการที่ pro player และเกมเมอร์มากมายเลือกใช้สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและสั่งซื้อได้ที่ facebook ดอท คอม สแลช ophtus โดยใช้ Code The Moof ก็จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยครับ เอาละครับประเด็นเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือสสารสีเขียวที่ Warship ปล่อยออกมาคือ Terrigen ที่ถูกดัดแปลงให้สามารถตรวจหา Inhuman ที่ซ่อนตัวอยู่ได้รวมทั้งมันยังสามารถฆ่าพวกเขาได้ในคราวเดียวกันฉะนั้นก็หมายความว่าจุดประสงค์ของเอมในการสร้างยานลำนี้ขึ้นมาคงไม่ใช่เพื่อหาทางรักษา Inhuman Disease อีกต่อไปแล้วแต่ว่าทาวตันนั้นเลือกที่จะกำจัด Inhuman ทั้งหมดเพื่อให้โลกนี้ไม่มีผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์อีกต่อไปแปลง่ายๆว่าถ้ารักษาไม่ได้ก็ทำลายต้นตอและคนที่ป่วยให้มันจบๆไปนั่นเองทีนี้ในฝั่งของวิธีการเอาชนะก็คือการทำลายจุดอ่อนของยานป้อมปืนและก็เครื่องยนต์ที่ใช้ขับเคลื่อนซึ่งการต่อสู้จะไปจบตรงไหนขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ดูฉากนี้กันไปยาวๆได้เลยครับ
Good job. Weak point detected.
Bring the pain, people! Hold still. Yeah. That was just a warm. All clear. What is this thing?
Let's get its black box back to the Chimera. I'll do some digging. Jarvis, I've uploaded the warship's transmitter database. Trace launch location.
Retracing flight path.
That dark Terrigen. Tarleton wants to kill us all. We have to do something.
He can't cure the Inhumans, so he's gonna take them all out.
And this is just the beginning.
Sir?
What do we got?
According to the flight path, the machine originated from the San Francisco Bay.
No. No, that's not possible. I flew over that area dozens of times after A-Day.
Perhaps this is a ruse. They mean to throw us off course.
Unlikely. Residual radiation and mineral deposits on the wreckage confirms the craft has been in the Bay Area recently.
Then how did no one see it?
Same way they didn't see the warships coming. It's cloaked.
A quarantine. No aircraft, no ships in or out.
Hiding in plain sight.
Exactly.
Sir, I've just intercepted a signal.
Warships. Hundreds of them deploying out of San Francisco.
No! No, they'll kill thousands if we don't stop them!
Then we go to the source. And shut it down. Jarvis, plot a course to San Francisco.
At once, Captain.
Okay. Well, if we're going into battle with our big-headed friend's Death Fortress, robot army, and the flotilla of warships, we might as well look good doing it, right? Right.
Wait, aren't you gonna say the thing?
What?
You know. Avengers assemble.
Yeah, we don't really say that.
Just be cool, okay?
Got it.
Jarvis, do you have the fortress?
Mapping radiation signatures now.
Georgie boy sure has been busy.
They're right on top of your heat signal, Cap. That must be the source of AIM's Terrigen.
Nat, take us down.
เอาละครับที่แท้ Headquarter ของเอมก็ซ่อนอยู่ในอ่าวซานฟรานซิสโกนั่นเองอเวนเจอร์ที่รู้ตำแหน่งดังกล่าวก็เดินทางไปยับยั้งยาน warship ล่าสังหาร Inhuman โดยการทำลายต้นกำเนิดคำสั่งทั้งหมดณฐานแห่งนี้ เรื่องราวจะจบลงยังไงเราติดตามกันต่อที่ Channel The Moof สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ